คิดว่าใครคือที่สุดในเรื่องไหนนะคะ สายเข็มเร็วที่สุด
หมอตาทำไมถึงคิดว่าหมอเซนเป็นคนที่ฉีดเร็วที่สุดคะ
ตอนไม่ได้ชี้หมอตอนชี้หมอออฟ คิดว่าเป็นหมอออฟนะคะ เพราะว่าแบบอยู่จันทบุรีแล้วก็มีเคสค่อนข้างเยอะค่ะ ต้องเร็วแน่นอนค่ะ
ใครคือสายเข็มมือเบาสุด หมอกิตทำไมชี้ตัวเองคะ
ก็มั่นใจครับ เพราะว่ามือกลมด้วย น่าจะนิ่มที่สุด
สายเครื่องยกกระชับเร็วที่สุด หมอเจนค่ะทำไมถึงคิดว่าเป็นหมอ
คิดว่าที่จันทบุรีเคสยิงยกกระชับเยอะค่ะ
สายเครื่องยกกระชับมือเบาที่สุด หมออุ้มค่ะ
ค่ะ ก็คิดว่าเป็นพี่ตาลค่ะ เพราะว่าจากที่เคยได้ feedback จากคนไข้ค่ะ คนไข้ชมพี่ตาลว่าทำเครื่องยกกระชับแล้วมือเบาค่ะ
คนไข้ให้ใครทำเครื่องบ่อยที่สุด หมอเพชรค่ะ
ครับก็คนไข้มักจะมาให้หมอเซนนะครับทำให้เพราะว่าหมอเซนจะค่อนข้างอธิบายเยอะ แล้วก็เวลาทำเนี่ยทำมือเบามากครับ
คนไข้ให้ใครฉีดปากบ่อยที่สุด หมอเพชรโอ้โห เอกฉันท์ค่ะ หมอเพชรตอบหน่อยค่ะ
ตอบว่าอะไรดีวะเนี่ย
ตอบอะไร อันนี้แหละ
ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนไข้มาฉีดปรับรูปปากเยอะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นต้องเป็นผมแล้วล่ะครับ
คนไข้ให้ใครฉีดโบบ่อยที่สุด หมอตาลค่ะ
คิดว่าเป็นหมอกิจค่ะ คิดว่าเป็นหมอกิจเพราะว่าเขาอยู่สาขาอารันอารันค่ะ คิดว่าน่าจะต้องค่อนข้างเยอะค่ะหมายถึงหมอ
ก็ขอฝากฟิออร่าคลินิกด้วยครับ ทีมแพทย์ทุกคนมีมาตรฐานระดับแพทย์ผู้สอนนะครับ ดังนั้นใครเข้ามาปรับรูปหน้าที่ฟิออร่าคลินิกนะครับ มั่นใจได้เลยว่ามาตรฐานนี้เป็นมาตรฐานที่ดีที่สุดสำหรับฟิออร่าคลินิกครับ